คือวิชา จัดดอกไม้แบบญี่ปุ่นนะคะ ไม่เปลืองที่นะคะ ไม่ เปลืองดอกไม้ใบไม้นะคะ เขาก็จะมีตามสูตรของเขาคือ ต่ำสุด ข้างซ้ายไก่ฟ้าก็คือนรก ตรงกลางก็คือมนุษย์สูงขึ้นไปก็คือสวรรค์ค่ะ เนี่ย แล้ว เวลาเก็บ ใบไม้ดอกไม้เนี่ย เขาก็ต้องคำนึงต้องเตรียมภาชนะไปรองรับ ให้ครบนะคะ เพราะว่า ตัด ปั๊บ เราจะต้องให้เขามา โดนน้ำทันทีค่ะ ตอนนี้น้ำเนี่ยก็จะผสม ป้าน้องใช้น้ำกรอง ผสม EM เขาจะรีบดูดซับน้ำเนี่ยไปเพื่อความอยู่รอดของเขาจะทำให้เขาเกิดความคงทน แล้วก็ สดชื่นค่ะ แล้วเวลาจะตัดกิ่งตัดดอกเนี่ยก็ต้องนึก ว่า มาจัดยังไง มันจะต้องเลือกกิ่งก้านค่ะที่เรียนมาไปตัดกิ่งไม้เนี่ยใส่ใจนะคะเขามีชีวิตชีวานะคะกิ่งไม้ก็ตัด ก็คิดจินตนาการว่าให้เขาโค้งไปด้านใดด้านหนึ่งตั้งบ้างอะไรเงี้ยนะคะใบจะเห็นว่าใบป้าน้องก็พยายามใช้ใบเล็กๆใหญ่ๆแล้วไม่พยายามไม่บัง ตัวไก่ฟ้านะคะเดี๋ยวป้าน้องจะโค้ดให้เห็นไก่ฟ้า ชัดๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไก่ฟ้าพญาหล่อ เขาบานแล้วค่ะ อันนี้เขาบานแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาบานแล้วป้าน้องฉีดน้ำน้ำก็จะไปเกาะเขาอยู่นะคะ